สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Smile ยิ้ม มีคนมากมายเข้ามาถามว่า จิ้งหรีดแรกเกิดหรืออายุได้1วัน สามารถให้น้ำได้เลยไหม คำตอบคือ ให้ได้เลยจ้า แล้วมีวิธีการให้น้ำจิ้งหรีดแรกเกิดอย่างไร สงสัยกันแล้วใช่ไหมคะ วันนี้เราจะมาแชร์วิธีการให้น้ำจิ้งหรีดอายุแรกเกิด 1-15 วัน ลงทุนน้อย ไม่ง้อของแพง ทางฟาร์มได้ใช้วิธีนี้มาเกือบ10 ปี ได้ผลดี จึงอยากจะนำมาบอกต่อ ไปชมวิธีการให้น้ำจิ้งหรีดแรกเกิดได้เลยค่ะ เตรียมถาดที่จะใช้ใส่น้ำให้จิ้งหรีด ทางฟาร์มใช้ถาดยาว 22 เซนติเมตร กว้าง 17 เซนติเมตร และสูง 2.5 เซนติเมตร กระดาษทรายใช้ไว้ขัดขอบถาดให้หยาบ และแกลบ ขวดน้ำที่มีน้ำใช้เข็มเจาะรูด้านบนนะคะ ขั้นตอนแรกให้นำกระดาษทรายมาขัดที่ขอบถาด เพื่อให้จิ้งหรีดไต่ขึ้นได้นะคะ และให้จิ้งหรีดสามารถลงไปกินน้ำที่เราใส่ไว้ได้ค่ะ จากนั้นให้เรานำแกลบมาใส่ที่ถาดนะคะ ใส่จนเต็มถาดเลยค่ะ เกลี่ยให้เสมอกันด้วยนะคะ นำน้ำที่เราเตรียมไว้มาฉีดพรมให้เปียกเลยนะคะ ได้แบบนี้แล้วให้นำไปวางที่บ่อได้เลยจ้า จากนั้นให้ฉีกแผงไข่เป็น4ชิ้นเพื่อมาวางชิดขอบถาดค่ะ ทำแบบนี้จะทำให้จิ้งหรีดไต่เข้าไปกินน้ำที่เราเตรียมไว้ให้ได้สะดวกมากขึ้น ทำแบบนี้ไปจนครบเลยค่ะ ทางฟาร์มใช้บ่อปูนนะคะ ความกว้างอยู่ที่ 1 เมตรครึ่ง ความยาวอยู่ที่ 3 เมตร เราจะวางถาดน้ำข้างละ 4 ถาด รวมทั้งหมดเราจะใช้ถาดน้ำ 8 ถาดต่อ 1 บ่อค่ะ วางถาดน้ำในแนวนอนแบบในคลิปเลยนะคะ ทำแบบนี้จนครบทุกบ่อเลยค่ะ เมื่อเรานำถาดน้ำไปวางให้จิ้งหรีดแล้ว จิ้งหรีดก็จะเข้ามากินน้ำในถาดที่เราเตรียมไว้ให้ค่ะ ดูสิคะเริ่มเข้ามากันแล้ว ทำแบบนี้จิ้งหรีดไม่ตกน้ำตายไม่จมน้ำตายอย่างแน่นอนค่ะ ทางฟาร์มใช้มานานมาก ไม่ต้องง้อซื้อของแพงๆเลยค่ะ เวลาเราจะเติมน้ำนะคะ เราก็ใช้ขวดน้ำที่เราเจาะรูนะคะ ฉีดพ่นไปที่ถาดน้ำที่เราวางไว้เลยค่ะ ทำแบบในคลิปวิดีโอเลยนะคะ ใช้ขวดน้ำเจาะรูแบบนี้สามารถพรมน้ำคลายร้อนให้จิ้งหรีดได้ด้วยนะคะ โดยการฉีดพ่นไปที่บ่อเลยค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปให้น้ำจิ้งหรีดแรกเกิด อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะคะ เพื่อจะไม่พลาดเทคนิคและความรู้ใหม่ๆจากฟาร์มจิ้งหรีดสวรรค์อุดรธานี เจอกันคลิปหน้าจ้า